ถ้าซื้อหาใบ ถึงจะส่งให้ ลอตเตอรี่ค่าส่ง30 บาท ถ้าซื้อบ่ครบหาใบ เก็บลอตเตอรี่ไว้กับยายชมพู่ ถ้าถือมายายชมพู่โอนเงินให้เลย เจ๋งถูกมื้อนี้โอนมื้อนี้ หักเปอร์เซ็นต์คือธนาคารเลย ธนาคารหักเปอร์เซ็นต์ซ้ำใดหักประจำนั่น ผู้ใดเป็นแฟนคลับอยู่ทั้งออสเตรเลียก็ซื้อได้เนอะ หรือทั้งไหนก็ได้ ทั้งต่างประเทศทั้งใดก็ได้ซื้อได้หมด โอนเงินมาเป็นเงินไทยก็ได้ เป็นเงิน ออสเตรเลียก็ได้บ่เป็นหยัง ขอให้เป็นเงินเอาหมด ซื้อเลขกับยายชมพู่นะลอตเตอรี่เด้บ่เป็นเลขลอตเตอรี่หวยรัฐบาลน่ะ ซื้อเลขกับยายชมพู่เพื่อโชคดีถูกรางวัลใหญ่ถูกรางวัลใหญ่รวยๆเฮงๆเนาะ ลูกคนก็บอกว่า เพจปลอมแน่เลย มันไม่เพจปลอมหรอกเพจจริงเพจแท้น่ะ เพจแท้ยายชมพู่ ยายชมพู่แสงจันทร์เพจ มีคนติดตามอยู่ประมาณ เท่าไหร่500,000 กว่าเกือบ600,000แล้วเนาะ500,000 กว่า500,000 กว่า500,000 500,000ประมาณ570,000ประมาณคือละเอ้าประมาณเอากะเอาลืมแล้ว500,000 กว่า เพจแท้ วันนี้ อีกเพจหนึ่ง ยายชมพู่พากินพาเที่ยวน่ะเพจแท้คือกันเด้มีคนติดตามอยู่ประมาณไอ้คุณโอ้ขนมเส้นไหมมีคนติดตามอยู่ประมาณ200,000ขนมเส้น มีคนติดตามอยู่ประมาณ200,000เพจแท้ไม่เพจปลอม คันอยู่หูว่า เพจแท้หรือเพจปลอมก็ทักไลน์ inbox มาตี เลิศ สมตันนะ แล้วก็มีอยู่เพจหนึ่งยายชมพูเลิศสะแมนแตน คือน่ะหัดข้างกับทำมันจะไปล่างหนาวเนาะ ยายชมพูเลิศสะแมนแตนกับเพจแท้ของยายชมพูนี่ละมีคนติดตาม 2,000 กว่าบาทต้น <laughs> บ่เป็น 2,000 บาท มีคนติดตามอยู่ 2,000 กว่าคน แท้ เขาไปเบิ้งเขาไปกดติดตามเด้อ ผู้ใดสั่งก็เขาไปด่า ด่าโลดบ่สิกันด่า เลิศ ด่ายายชมพู่นะ มันเห็นให้สูร่ำสูรวยมันเห็นให้สูมีความสุขสูด่าโลด <laughs> หาเด็กดักมึง <laughs> ด่าโลดเขาไม่ได้หลายๆ ด่าแล้วมันอยู่ดีกินแสบคือยายชมพู่นี่ด่าเลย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  เชิญเข้ามาด่าเยอะๆไม่เจ็บไม่ปวดหรอกนะ อืม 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 มาทำไง ต้นกระเทียมปลูกเองอยู่สวน ปลูกกินต้นมัน ปลูกกินหัวคือว่าทานดอก คันเห็นเหี่ยวเห็นหยังนี่นะ หัวสิถอนหมด แต่ว่ามันกินถึงเผ็ดเด้เผ็ดเผ็ด เผ็ดก็จังเขากินหัวกระเทียมเลยล่ะ ผู้ใดกินผักไม่ได้กินไม่ได้เลยเนี่ย เผ็ด แต่ว่าเอาไปนึ่งเอาไปลวกมันหวาน คือจังต้นกับต้นผักบัวไหม ต้นผักบัวเวลาเขามากินสิ กินโซนสังกับเผ็ดบ่ บัดนี้เวลาเขามาลวก มันแซ่บต้นผักบัวน่ะมันลวกมันหวานเพื่อนนี่ล่ะ มันเป็นรสไอติมเด้ เครื่องซักผ้าเวลามันซักเสร็จมันก็แบบคือไอติมเลยคือรสไอติมอะติ๊ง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  อันนี้ตัวโอ้เผ็ดแห้ง เผ็ดต้นกระเทียมอันนี้แซ่บผักนัวยำขนมเส้นยำขนมเส้นใจแบบว่าแซ่บผักนะสิล่ะแซ่บ มันนักเผ็ด ทั้งเผ็ดอันขนมเส้นทั้งเผ็ดผักบัว แซ่บพี่น้องเอ้ยมันเข้ากันคัก พี่น้องเอ้ยมันเป็นยำนี่มันลาบคักๆได้นี่ น้อง เฮ้ยเบิ่ง มันกินทั้งอ่างด้วย ขนมเส้นสมุนไพร ได้ชมพูขี้มูกกืด ขนมเส้นอบแห้งผู้ใดอยากได้แอดไลน์มาหายายชมพู่เด้อสิเมืองไทยกับส่งที่ต่างประเทศกับส่งเด้อสิบอกให้ ต่างประเทศก็หมายถึงว่าออสเตรเลียนี่แหละส่งทั่วออสเตรเลียเด้อประเทศอื่นบ่ส่งค่าส่งมันแพง ค่าส่งแพงค่าส่งแพงก็ขนมเส้นอีกสิบอกให้ เลิศทำกัน ซุมื้อนี้นะไปซะนี่นะ เมื่อวานจะใส่เพิ่นก็เก็บค่าส่งแพงแต่นึง ฝากไปหอนถึงไปชนีเนี่ยเด้อต่างประเทศผู้ใช้ก็สั่งค่าส่งแพงแพง แล้วมาที่นี่ ส่งของ จับโน่นจับโน่นจับโน่น บ่สมค่าส่ง บ่ย่านของแตกบ่ย่านของชำรุดได้มันโยนอย่างเดียวมันโยนอย่างยังพวกเจ้าเห็นคลิปบ่ คลิปที่ไปรษณีย์ส่งของไหม จับโยนจับโยนทำเป็นแก้วนะแตกเลย เป็นหม้อหุงข้าวเป็นครกนี่แตก ที่นี่ดิ ว่าที่การ confirm จริงมั้ย อันนี้เด้อถ้าเป็นของมีค่าแบบว่าเป็น พวกถ้วยซ้ำน้ำไหพวกไหตะไลปาก <coughs> ที่มันเป็นแก้วยังแตกหมดอ่ะจับนุ่นแบบมันเนาะบ่ผลไม้ กระช่ำ ฝากไปถึงไปรษณีย์ พวกที่ขนส่งสินค้าน่ะ จะสยนหลาย ถ้ามันถึงโยนถึงของเจ้าของแตกไปสิต้องไม่ไหวต้องไม่เจ้าของแล้วเนาะ มา เขาต้องเอาใจเขามาใส่ใจเฮาเด้อบ่ว่าเฮ็ดงานเมียคันเฮ็ดงานเมียบ่พอใจเฮ็ดงานก็ลาออกบ่ เลิศ เบิ่งข่าวบักตำรวจเห็นครับ เป็นนาย ตำรวจไหม ผู้ใดติดตามบ่ นาย อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลมา นี่มันจมเหรอ มันก็ เป็นเงา เป็นเงา ได้ลูกเขยไกลค่ะ